เรากลับมาอยู่กับเกม Her Majesty อีกรอบหนึ่งนะฮะ <laughs> รอบนี้จะเอาให้ชนะให้ได้เลย เจ้าหญิงได้ตายลงไปแล้ว และราชินีก็ถูกเลือก ที่จะถูกแขวนคอในตะวันตก เธอไม่ถูกต้อนรับในดินแดนแห่งนี้ ฉันรู้จักเธอในเมืองหลวงแห่งตะวันออก แต่แม่ของฉันเป็นหวัดน่ะ เธอสามารถช่วยตัดผมของเธอได้ไหม คุณทำพยายามได้ดีที่สุดแล้ว และโชคดีที่มันกลายเป็นความรักและสงบสุขมากๆเลย
Pas abanyak minya.
ต้องขอโทษด้วยท่านราชินี ให้ฉันแนะนำให้คุณไปขี่เครื่องนี้ไหม
Go.
คุณต้องก้าวขาหนึ่งข้างไปข้างหน้า และก้าวสองและก็ก้าวถอยหลังสองก้าว หลังจากนั้นก็ตบมือของคุณ แล้วก็ให้เกียรติ เข้าใจใช่ไหม อ๋อชามิเป็นน้ำหอมอ๋อโอเค น้ำหอม น้ำหอมของพวกชนชั้นสูงเนี่ย อาจจะเอาชนะหัวใจของใครหลายๆคนได้เลยนะ
Kuntuts.
อุ๊ปู ถึงเวลาที่จะสวมมงกุฎแล้วท่านราชินี เธอต้องทำได้แน่นอน อยากจะขี่อีกรอบหนึ่งไหม
Das ham.
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคุณก็ชินเอง เอาละ เชิญเลย เชิญเลยกับก้าวแรกของคุณ
Push.
ถูกต้องแล้ว ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ งั้นต่อไปคุณก็
The
ถูกต้อง ถูกต้อง และคุณตอนนี้คุณก็ต้องทำ
Das.
และก็ now รอบสุดท้าย คุณต้องหว่านเสน่ห์ของชนชั้นสูง
Kunda B.
โอ้ มันง่ายมากเลย ก็แค่ทำให้การแสดงของคุณเหมือนกับโดนยาอุดหน้าของคุณ ไม่ใช่ดิ หน้าของผมจะถูกเติมเต็มไปด้วยกลิ่นของน้ำหอม
Durch Inka das Ding.
คำพูดเดิมดิ
Detector the Kuntuts.
เอ้า
Das All. Push. Kun E das Ham
อะไรวะเนี่ยคำพูดเดิม
the Os E the Kalapala O
อ๋อ เอ้ย เพิ่งเห็นอันนี้
Detector Lelo the Ule.
เฮ้ย เพิ่งเห็นมีแถบไอเทมหน้านี้ ตกใจ ไม่เห็นแถบไอเทม my god
Kun Kalap Lelo.
โอ้ท่านราชินีมัน perfect มากเลย คุณเห็นไหม นี่แหละคือสิ่งที่คุณได้ โอ้โห ดวงตาของฉันมันกำลังถูกเผา นี่แหละ น้ำหอม นี่แหละ น้ำหอมที่ฉันเป็น ฉันคือสามีของขุนนางคนหนึ่ง ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ท่านราชินี มันมีบางอย่างระหว่างพวกเราหรือเปล่า
O G G I O.
ยังไม่มีคำสั่งจากราชาอีกงั้นเหรอ มันอาจจะหมายความว่าบาปที่คุณได้ก่อขึ้นมา ตามเส้นทาง ทางที่ดีที่สุดคือคุณควรโดเนทให้กับทางกับโบสถ์นะ เพื่อที่จะล้างบาป
Go ko as abje inyo.
ประเทศนี้เนี่ย มันเหมือนกับสวรรค์ และผู้คนต่างก็คิดว่าสีแดงเนี่ย เป็นสีแห่งความบาป เป็นสีแห่งความ ไม่ถูกต้อง ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า มีความเจ็บปวดขยายไปทั่วทั้งโลก ที่รัก ฉัน กำลัง ตัวชา มันยากมากเลยนะ
Taska kala u ole.
ท่านองค์หญิง พวกเราได้เชิญ ท่านลอร์ดสองคนที่เป็นคู่แข่งกัน มาที่นี่แล้ว พวกเขาจะต่อสู้กันทั้งคืนเลย และมันจะ ทำทุกอย่างพังหมด พวกเราจะทำไงกันดี
O das dan os.
จะไม่มีใครสูญเสียเลือดก่อนที่จะมี การต่อสู้กันเกิดขึ้น หลังจากนั้นพวกเราควรที่จะเชิญพวกเขา
An dos durch ida.
โอ้ท่านราชา พวกเราจะเป็นการ์ดให้ท่าน เป็นการ์ดในหน้าที่ หรือเป็นการ์ดที่ใช้กำลัง
La la an.
โอ้มันมีดราม่าเยอะมากเลยนะ พวกเราควรยกเลิกการต่อสู้นี้ไหม หรือจะหวังเพื่อที่ให้มันดีที่สุด โอ้ ต่อสู้เหรอ คุณบริหารทิ้งบ้านเมืองพวกเราไปแล้ว พวกเราควรที่จะหนีนะ มีพวกหมาป่าไล่ล่าคุณเข้าไปในป่า และคุณก็ไม่มีวันที่จะถูกพบเจออีกเป็นครั้งที่สอง คลิปนี้ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้คราวหน้าเราจะมาเล่นเกมนี้อีกเพื่อเอาชนะนะฮะ